สวัสดีค่ะ เฮ้ย มื้อนี้มาเอาบรรยากาศค่ะ หกโมงเช้าค่ะ <laughs> หกโมงเช้าของสวีเดน พระอาทิตย์หกโมงเช้าค่ะ งามบ่ค่ะ หนาว <laughs> นอนหูเมียขึ้นมันเป็น เป็นแก้งๆค่ะ ก็เลยออกมา ตอนนี้ข่อยมาพักอยู่อัน อยู่แคมปิ้งแล้วค่ะ อยู่อัน เฟิร์สแคมปิ้งอยู่ เบรียสัน โอ้ยหนาว อากาศหนึ่งองศาค่ะ แต่ก็หนาว เพราะว่าอันข่อยย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วเนาะก็ไป ข่อย เอ่อ มื้อวานไปไปทำความสะอาดให้เพิ่น ทำความสะอาดบ่ทันได้แล้วดอกค่ะ เบิ่งบรรยากาศสวย <laughs> ข่อยมาพักแคมปิ้งเก่าค่ะ ไอ้อยู่ในสุนสวานเนี่ยค่ะ <sighs> ข่อยคันในจมูก เบิดคืนเลยนอนบ่ค่อยหลับ อุ้ย อุ้ย ฝูงนกอยู่พู้นเทิงฟ้าพู้น <laughs> ค่ะ ข่อย ปีที่แล้วข่อยก็มาพักอยู่นี่ล่ะ แล้วมื้อนี้ข่อยก็สิไปทำความสะอาดให้เพิ่นอีก เหลือในครัวกับห้องน้ำค่ะ <laughs> เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้ <laughs> โอ้ย <laughs> อัน มื้อวานนี่เนาะ มานอนนี่คืนแรก ก็ฝันดีอยู่ดอก <laughs> โอ้ย ฝันว่า อั่น ได้ไปเที่ยวโรงงาน อั่น มีผู้หญิงไทยพาไป พาไปเที่ยว อั่น โรงงานผลิตมันฝรั่งทอด แล้วก็ไปเรื่อยเรื่อยไปพ้อ พ้อ อั่น คนที่เราบ่รู้จักซี้นะ เป็นคนไทย คนไทยฝรั่ง อิหยังประมาณนี้ล่ะ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่ง โอ้ย หนาว <laughs> แล้วบัดนี้เพิ่น อั่น พาไปซื้อ โอ๊ย ไป ไปหลายอย่างโพด พาไปซื้อตำส้ม พาไป ไปสั่งอาหารอิหยังซี้ล่ะ อั่น แม่ค้าที่ขายก็ อั่น เอาบิลมาให้ข้อย ข้อยสั่ง ข้อยสั่งของบ่กี่อย่างเอง แต่ว่าในบิลน่ะ สี่พัน สี่พันห้าหรือสี่พันกว่านี่ล่ะ ข้อยก็จำบ่ค่อยได้ ข้อยพยายามสิเบิ่ง สิเบิ่งบิลว่ามันราคาเท่าใดแท้แท้ เบิ่งบ่ออก บ่เข้าใจ ข้อยว่า เอ้า คือสั่งของน้อยน้อยหนึ่งคือสี่พันกว่าซั้นเดะ นั่งเบิ่งอยู่ตั้งโดน บัดนี้คนที่พาข้อยไปอะ ผู้หญิงไทยนี่ล่ะ อั่น ชื่อตะว่าซั้น คนไทยก็ดาย <laughs> เป็นแบบ คือจั่งคนที่ผัวข้อยเคยรู้จักมาก่อนประมาณเนี้ย เพิ่นรู้จักกับผัวข้อยมาก่อนประมาณนี้ล่ะ เพิ่นชื่อตะ <laughs> โอ๊ย แล้วบัดนี้ อั่น เพิ่นก็เลยเบิ่งบิล เพิ่นก็เลยหยิบบิลไปเบิ่ง เพิ่นก็เบิ่ง เบิ่งบ่ออกคือกัน บัดนี้เพิ่นก็เลยเดา แม่ค้าก็บ่ปาก แม่ค้าบ่เว้า อันนั้นเพิ่นก็เลยว่า โอ้ ตกลงสี่สิบห้าแม่นบ่ว่าซั้น สี่สิบห้าบาทแม่นบ่ <laughs> เพิ่นเดาเอาดอกว่า เพิ่นเว้ากับแม่ค้า ข้อยก็เลย โอ้ เบิ่งยากว่าจั่งซี้ <laughs> บ่เข้าใจ เพราะว่ามันมี อั่น เครื่องหมายมาคั่นนำซี้นะ ก็เลย เบิ่ง เบิ่งบ่ออกว่าเท่าใดแท้แท้จั่งซี้นะ บัดนี้ ผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ข้างซ้ายข้อยก็เลยว่า ก็เลยชวนข้อยไปขอเลขเดะ เพิ่นว่า อยากไปไหมว่าซั้น เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> เพิ่นหั้นบ่ได้เว้าตรงตรงดอก อั่น ข้อยเลย อ้าว ไปตั่ว เลยว่าจั่งซี้ <laughs> สิพา อั่น แต่ข้อยเข้าใจนะว่าเพิ่นสิพาไปขอเลข ไปก็ไปตั่วว่าซั้น แล้วก็มี มีคนเฒ่า ผู้เฒ่าผู้หนึ่งไปนำ ผู้หญิงเนาะ ผู้เฒ่าผู้หญิงผู้หนึ่งไปนำ บัดนี้ อั่น เพิ่นก็สวดสวดสวดอิหยังของเพิ่นล่ะ พอบัดนี้ อั่น อั่น ผู้หญิงที่ ผู้หญิงวัยกลางคนที่อยู่ข้างข้าง ข้างซ้ายข้อย เพิ่นเลยว่า โอ้ นี่ไงเห็นแล้ว เพิ่นว่าเนาะ เห็นแล้วหนึ่งหก เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ข้อยก็เลยว่า เอ้า ข้อยเห็นแต่หกหก ข้อยเลยว่าจั่งซี้ แต่ว่าข้อยเห็นหกหกอีหลี เลขหกสวยสวย หกสองตัว อั่น มันเกิดขึ้นมันมันอันตัวเลขนะ เอ่ออยู่อยู่ดินทรายจั่งซี้นะมันสิเป็นอยู่ดินทราย แต่ขอดหัวอันเลขหกขอดหัวงามงาม แบบธรรมชาติอะมันเกิดขึ้นเองซี้แหม บัดนี้ยายคน อยู่ข้างซ้ายข้อยเหรอเพิ่นว่าเพิ่นเห็นหนึ่งหกข้อยก็เลยว่าเอ้าหนึ่งหกหนึ่งอยู่ตรงไหนไม่เห็น ไม่เห็นนะ เลยว่าจั่งซี้เนาะแล้วหนึ่งมันอยู่ตรงไหนเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยเอามือนิ้วชี้เพิ่นไปขีด ไปขีด หนึ่งอยู่เทิงเทิง เพิ่นว่าก็นี่ไงหนึ่งหกเพิ่นเอามือเนาะเอามือขีดขีดขีดดินนะ อยู่เทิงเทิงว่านี่ไงหนึ่งว่าซั่นว่า บัดนี้ยายเฒ่ายายเฒ่าอีกคนหนึ่งว่า เลาก็ว่าเลาบ่เห็นหนึ่ง เลาเห็นแต่หกหกคือกันแต่ข้อยเห็นหกหกข้อยเห็นสองตัวเลขงามงาม แต่ข้อยก็บ่แน่ใจดอกนะว่ามันสิเป็นหกหกหรือเก้าเก้าหรือหกเก้าจั่งซี้นะ ข้อยก็บ่รู้ดอกนะว่า มันสิมาบ่จั่งซี้นะงวด งวดวันที่สองพฤษภาคม ข้อยก็หวังว่าสิแม่นเนาะเพราะว่าข้อยฝันข้อยเห็นเนาะฝันเห็นเห็นตัวเลขเลย เพิ่นพาไปขอผู้หญิงผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งแล้วก็ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าคนหนึ่ง โอ้ยแต่ยายเฒ่านี่เป็น เพิ่นอั่นขายลอตเตอรี่ เพิ่นเป็นคนขายลอตเตอรี่ ข้อยก็ไปเบิ่งลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่เลานะข้อยยังจำได้แต่เลขสี่ห้าอยู่อั่นในใบลอตเตอรี่นะข้อยเบิ่งหลายแผงข้อยเบิ่งหลายปึกอยู่ แต่ว่าข้อยจำตัวเลขบ่ได้ <laughs> ข้อยจำได้แต่สี่ห้าปึกหนึ่ง ซั้นเดะ ฝันเมื่อวานดอกว่าเอ้ากระดาษทิชชู่ไปไส <laughs> ขี้มูกไหล ค่ะอากาศดีดีเพื่อนๆ ก็บ่หนาวแรงดอก แต่ปกติหน้าหนาวมันสิหนาวกว่านี้เนาะโอ๊ยขออภัยค่ะ <laughs> ขี้มูกไหล โอ๊ยโอ๊ย <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งอากาศบรรยากาศ <laughs> ค่ะหม้องนี้ข้อย เคยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ดอกข้อยเคยมาพักนี่ สองปีที่แล้ว <laughs> สวยมากค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ รถบ้านข้อยอยู่นี่ <laughs> อืม ค่ะแค่นี้แหละเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม เฮ้ยหนาวก็ว่าบ่หนาวก็หนาวอยู่ดอก <laughs> นี่ค่ะ บ๊ายบายจ้า